ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เม mommymaymaydiaries นะคะ ตอนนี้ก็อายุครรภ์ได้ สามสิบแปดบวกสามวัน อีก สอง วันเท่านั้นก็คือจะครบกำหนดผ่าคลอดจะได้เจอหน้า baby แล้ว แต่อยากจะบอกว่าเจอเรื่องพีคอีกแล้วจ้า เท้าความไปก่อนนะคะ คือวันนี้วันอังคาร ย้อนกลับไปเช้าวันเสาร์ คุณแม่ตื่นขึ้นมาค่ะ จากเตียง แล้วอยู่ดีๆก็มีมูกเลือดหลุดออกมา เป็นมูกเลือดที่เป็นแบบ ปนสีน้ำตาลเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าถ้ามีมูกเลือดหรือว่ามีอาการน้ำเดินให้รีบโทรหาคุณหมอ แม่ก็รีบโทรหาคุณหมอทันที คุณหมอบอกว่ามีอาการท้องแข็งไหม แม่ว่าไม่ แบบบอกว่าไม่มีอะไรเงี้ย คุณหมอก็บอกว่าอ่ะให้คุณแม่แบบนอนพัก วันนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ไม่ต้องออกไปจากแบบไม่ไม่ต้องออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นอนพักไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เลือดก็ไม่ได้ออกมาเหมือนเดิมนะ ออกมาแค่ครั้งเดียว วันรุ่งขึ้นก็คือเป็นวันที่เป็นวันอาทิตย์อะที่จะครบแบบการตรวจครรภ์ครั้งสุดท้าย แล้วก็มีการอธิบายขั้นตอนของการผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ ครั้งแรกเลยที่เจอคุณหมอ คุณหมอก็จับให้ขึ้นขาหยั่งเลย คือดูก่อนแล้วว่าปากมดลูกเปิดหรือเปล่า ปรากฏปากมดลูกไม่เปิด แล้วก็เข้าไปส่องดูอะไรเงี้ยค่ะว่ามีเลือดปนหรือเปล่า สรุปไม่มีเลือดปน แต่เลือดที่ออกมาเมื่อวานอะคือเขาบอกว่าเป็นเลือดเก่า ทีนี้คุณหมอก็จับท้องเราเหมือนเดิมเลย ลูกเบ้ไปทางซ้ายอีกแล้ว คุณหมอก็ทำหน้าเครียดอีก แล้วเขาบอกว่า ตอนเนี้ย คือเราต้องมาคุยกันแล้วว่าจะต้องเป็นวิธีผ่าแนวนอนหรือว่าผ่าแนวตั้ง เพราะว่าการที่ผ่าแนวนอนเนี่ยแล้วลูกอะนอนในแบบ ที่มันไม่ใช่ท่าธรรมดา การที่แบบจะฟักเขาออกมาอะไรเงี้ย ต้องดูด้วยว่าฟักจากตัวแบบตัวไหล่ตัวหัวหรือตัวอะไรเงี้ยค่ะลำตัวหรืออะไรเงี้ย มันเป็นไปได้ไหม เอาวิธีเราควรจะเลือกวิธีที่ safe ที่สุดที่ทำให้ทารกปลอดภัยที่สุดก็คืออาจจะเป็นแนวตั้ง แต่คุณหมอจะหลีกเลี่ยงให้แบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่า เอ่ออาจจะมีร่องรอยแล้วก็แบบมีความยาวที่มากกว่าสิบเซนเพราะว่าถ้าเป็นแนวนอนก็คือผ่า ประมาณสิบเซนใช่ไหมแต่แนวตั้งอ่ะมันมากกว่า แล้วก็ไม่ใช่แนวบิกินี่ด้วยเวลาใส่อะไรก็คือต้องเป็นใส่แบบ กางเกงทรงสูงอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะโอเค คือแม่ก็แบบเริ่มใจคอไม่ค่อยดีแม่ก็เริ่มเครียดแล้ว เพราะว่า ยังไม่เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อน พอเสร็จปุ๊บ คุณหมอก็พาไป เอ่อติดเจ้าเครื่องที่วัดความบีบอัดของมดลูกอะค่ะ เพราะว่าเริ่มสงสัยแล้วว่ามดลูกอะบีบตัวหรือเปล่า พอเสร็จไม่ทันได้แบบ อะไรนอนไปแค่จริงๆแล้วอ่ะคือตรวจต้องใช้เวลาสามสิบนาทีนอนสามสิบนาทีในการวัดนะคะ ผ่านไปไม่กี่นาทีเนี่ยกราฟขึ้นสูงมากเลยแต่ไม่ทันได้หัวตัดนะคือบีบอัดทุก สี่ถึงห้า นาทีซึ่งมันแบบถี่มากๆเลยอ่ะพยาบาลก็บอกว่าแบบอันเนี้ยคือเหมือนพยาบาลจากประสบการณ์พยาบาลอ่ะคือ ถ้าสมมติบีบทุกสิบนาทีอ่ะต่อให้กลับบ้านมา สองสาม วันก็คือน่ะเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่าแบบเออคุณพยาบาลก็พูดติดตลกแบบหรือจะเป็นคลอดวันนี้ดีคะฤกษ์ก็ดีนะวันที่สี่เมษายนแต่ในใจคือแบบเฮ้ยเราดูฤกษ์มาแล้วเราอยากจะแบบให้ลูกเกิดในวันที่แปดเมษายนคือฤกษ์มันดีมาก แล้วพอเสร็จก็พูดกับคุณพยาบาลว่าแบบยังไงแล้วก็ต้องให้ แพทย์อะแบบเป็นดุลดุลยพินิจของแพทย์ว่าแบบเออสุดท้ายแล้วเราก็เอาที่ความปลอดภัยของลูก พอเสร็จมันมีหลายขั้นตอนมาก หมอก็ให้เมย์ไปคุยกับวิสัญญีแล้วก็ ตรวจดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ก็ไปคุยอะไรเงี้ย บรรยากาศอะตอนนั้นก็คือเริ่มเครียดแล้วแต่ก็เหมือนคุณพยาบาลบอกว่าอยากหมอเขาอยากให้เมย์เดินไปเดินมาเขาคงอยากจะให้แบบ เบบีอะเปลี่ยนท่าอะไรเงี้ยค่ะอาจจะมีลุ้นว่าไม่ต้องผ่าแนวตั้งอะไรเงี้ย พอเสร็จไปคุยกับวิสัญญีปรากฏว่าเขาใช้วิธีแบบบล็อกหลังไม่ได้ใช้แบบวางยาสลบอะไรนะแต่บรรยากาศอะ คือพีกอะคือรู้สึกว่าทำไมแบบห้องผ่าตัดอะชั้นนั้นแล้วก็เข้าไปในแบบแผนกวิสัญญีมันถึงแบบน่ากลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ข่มใจคิดว่าเออใครๆก็ต้องเจอ โมเมนต์นี้กันทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ พอเสร็จปุ๊บ กลับเข้ามาก็มีอีกขั้นตอนคุณพยาบาลเขาบอกว่า คุณหมออ่ะเขาไปทำการวิจัยแล้วก็มีผลทดลองวิจัยมารองรับแล้วว่าการที่คุณแม่เนี่ยฉีดยาเพื่อกระตุ้นปอดของทารกในครรภ์น่ะฉีดก่อนที่จะคลอดอ่ะ มีโอกาสที่จะทำให้ทารกเนี่ยแข็งแรงปอดแข็งแรงแบบว่าปกติอะไรเงี้ยมีมากกว่า คุณแม่ที่ไม่ได้รับการฉีดยากระตุ้น เอ่อมากกว่านะ ก็เลยโดนฉีดเข้าสะโพกก็น่วมไปอีกจ้าจากที่แบบเดินไม่ค่อยถนัดแล้วก็กลายเป็นแบบเจ็บอะไรเงี้ยแต่ก็โอเค เราก็แบบรู้สึกดีว่าแบบเออมีการเตรียมพร้อมลูกเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องปอดอะไรแบบนี้นะคะ ปอดออกมาก็อาจจะทำงานแบบปกติไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ที่แบบอันตรายอะไรเงี้ย แล้วพอเสร็จก็รอรอคุณหมอ คุณหมอก็ เอ่อนัดเข้าไปอีกรอบนึงแล้วก็ไปจับท้องแล้วก็อัลตราซาวด์ทีเนี้ยอัลตราซาวด์เลย ก็ดูถึงน้ำหนักลูก ซึ่งเมื่อตอนวีคที่สามสิบหกอะค่ะ มีอาการว่าลูกเราเนี่ยน้ำหนักตัวแค่ สองพันสองร้อย กรัม ซึ่งมันน้อยกว่าเกณฑ์ เกณฑ์ของหมอที่หมออยากได้ก็คือ สองพันห้าร้อย กรัมขึ้นไปหมอถึงจะไว้วางใจ สรุปภายใน สอง อาทิตย์ เราสามารถขุนโปรตีนให้ลูกน้ำหนัก สองพันเจ็ดร้อย กว่ากรัมเกือบ สองพันแปดร้อย ตบมือให้ตัวเอง อันนี้ก็หายเครียดไปเปราะหนึ่งคุณหมอบอกเอ้ยดีแล้ว แต่ว่าในช่วง สี่ถึงห้า วันก่อนที่จะคลอดอ่ะ ก็ขุนต่อไปนะ แบบยังไม่ต้องหยุดเพราะว่าเผลอๆอาจจะแบบขึ้นมาเลขสามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเสร็จพออัลตราซาวด์เนี่ย คุณหมอก็ยังดูว่า โอเค ลูกเราเนี่ย หัวเขากลับแล้ว คือหัวเขาไปแบบลอยอยู่ด้านล่าง ก็เลยแบบเหมือนกับลองสันนิษฐานดูว่าถ้าสมมติผ่าในแนวบิกินี่อ่ะแบบปกติอ่ะ ก็อาจจะพอที่จะเอาลูกอ่ะออกมาได้ ทั้งคุณหมอกับพยาบาลก็เลยต้อง confirm กันแบบว่าโอเคนะ โอเคที่การผ่าในแนวบิกินี่ละกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็คือแบบหายเครียดไปได้เปราะหนึ่ง แต่ว่าก็กำลังคิดว่าณหน้างานนะ ถ้ามันมี emergency อะไรต่างๆอะไรเงี้ย เราก็พร้อมที่จะให้คุณหมออะผ่าในแนวตั้งหรือทำไงก็ได้ให้ลูกเราปลอดภัย คือเราโอเคอะไรเงี้ย แล้วเรื่องแผลหรือว่าเรื่องผลข้างเคียงอะไรค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ใช่ เออ แล้วก็ ระหว่างเนี้ย เราก็มีอาการเครียดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือท้องเราเนี่ยมันจะแข็งอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย พอกลับมาบ้าน วันนี้ก็วันอังคารอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็ระหว่างวันอาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ย ไม่ ไม่ว่าเมย์อะจะเดินหรือว่าจะแบบไปกินข้าวในโต๊ะอาหารอะไรเงี้ย ไปนั่งอ่ะ มันก็จะแข็งอะค่ะ เลยรู้สึกว่าแบบเกร็งมาก อยากแบบเหมือนแทบจะแบบนอนอย่างเดียวอะไรเงี้ย ถ้าลุกมาก็คือลุกมาเข้าห้องน้ำ กินข้าว แล้วก็อาบน้ำ อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ แค่ลุกมาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย แล้วกลับเข้าที่นอน ท้องมันแข็งขึ้นมาเลยอะ แต่ก็คุณหมอเขาบอกว่า ถ้าน้ำไม่เดิน ไม่มีเลือดปน เอ่อ ไม่มีเลือดออกมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าปวดท้องจนเหมือนแบบปวดทีๆๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีปัญหา ตอนนี้ก็ประคับประคองไปก็ลุ้นอีกประมาณวัน วันกว่าๆเนี่ยไม่ถึงสองวันแล้ว เพราะว่าคิวที่นัดคุณหมอเนี่ยจะเป็นต้องไปถึงโรงพยาบาลตอนประมาณตีสี่ของวันพฤหัสที่แปด ก็แบบตื่นเต้นมาก ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ว่าลูกอาจจะมาก่อนวันที่แปด ก็พร้อมออกจากบ้านเลยทันที ซึ่งจริงๆแล้ววันนั้นก็เตรียมตัวนะ นึกว่าแบบคุณหมอจะเอาตัวไว้จะผ่าวันนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็เลยอยากจะ เอ่อ มาแชร์ประสบการณ์ เพราะว่าเหตุผล <coughs> ตอนแรกเลยที่เมย์มองว่าลูกโก่งตัว เพราะ เอ่อ วีคที่ยี่สิบหกอะ ที่เมย์ไป ติดเจ้าเครื่องบีบอัดของมดลูกอะ แล้วพยาบาลที่ห้องผ่า เอ่อ ห้อง ห้องทำคลอดอะค่ะ เขาบอกว่าลูกโก่งตัว เมย์ก็เลยจำทฤษฎีนั้นมา แต่พบว่าลูกเมย์อะไม่ได้นอนเหมือนคนอื่น คือแกนอนเอียงอะ ทฤษฎีของลูกแตงโมมันก็เลยใช้ไม่ได้ผลสำหรับเคสของเมย์ เพราะลูกอะแข็งตัวเป็นรูปกุ้งกับรูปตัว ทางฝั่งซ้าย แล้วเวลาพอจับฝั่งขวามันนิ่ม เมย์ก็เลยบอกหมอว่ามันไม่ได้ท้องแข็งทุกองศานะคะ อะไรอย่างเงี้ย เออ สรุปแล้วมันก็คืออาการท้องแข็งนั่นเอง ก็เลยเป็นประสบการณ์ทีเนี้ย ถ้าสมมติว่ามีคนมาถามก็อาจจะพอตอบได้แล้วว่า ลักษณะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้ามีอาการอะไรที่แบบแปลกเกิดขึ้น ไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะถามคนอื่น แบบให้ดิ่งไปโรงพยาบาลเลย ไอ้เครื่องเนี่ยติดปุ๊บอะรู้ปั๊บจะได้แบบแก้ไขสถานการณ์ได้ถูกเนาะ ไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะแบบมานั่งเดาผิดๆถูกๆ ซึ่งเมย์อะดูดิเมย์แบบจะคลอดอยู่แล้วเมย์ยังมาเดายังยังเดาผิดอะว่าแบบลูกโก่งตัวหรือว่าเป็นอาการท้องแข็งอะเนาะ ยังไงแล้วก็อยากจะอวยพรให้ตัวเองแล้วกัน ขอให้เราเนี่ยประคับประคองให้ลูกได้คลอดในวันที่แบบ ในวันที่แปดอะที่เราแบบตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วก็ขอให้ ลูกของเราเนี่ย ปลอดภัยแล้วก็แล้วก็ ตัวเราปลอดภัย ใช่แล้ว ยังไงแล้วก็ เดี๋ยวจะ วล็อกหรือว่าเดี๋ยวจะมาอัดคลิปประสบการณ์ในการผ่าคลอดของเมย์นะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เมย์เราต้องยังไงคะ ไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมย์ด้วย แล้วก็มีเพจของเมย์นะคะ mommymaymaydiaries สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย